เออตีใคร
เริ่มชัก
ไปไหนละ
ตีแมงวัน
มาทางนี้แล้วคิม
อะไรตา
เร็วเร็วเร็ว
คิมมานี่
ไอ้โบ้แล้ว
คิม คิม
เข้มหนุนอีทำอะไร
ขายของแล้วคิม ไหนเก็บตังค์กับตาแล้ว ไหนเก็บตังค์แล้วไหนเก็บตังค์แล้ว เก็บตังค์แล้ว มานี่
ลง
ไปทำหน้า ไหนเก็บตังค์เอาเงินไปทอนแล้ว เร็วๆอ่ะเออเก็บตังค์ไหนขอ กี่บาท50 บาทแล้วบอกตังค์50 บาทครับ
ไปแล้วเว้ยเอาตังไปดีกว่าเว้ย
ไปเก็บตังค์เร็วๆเก็บตังค์
ไปแล้วเด้อ ไอ้สนเลยกำลังเล่น จะเล่นอะไร
อีบูนี่ก็เออ
บัวน้องไปเก็บไว้ น้องมันน่ะเดี๋ยว กินตีตูดมันแหละ
เออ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  ทำอะไร
ต้นเดือน อาจารย์ต้นเดือน
โอ้โอ้โอ้
ช่วยจ่ายกันหน่อยครับ ช่วยจ่ายหน่อย เด็กนานๆทีให้น้อง